สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมเค้กหน้าตาน่ารักกันค่ะ ที่บอกว่าน่ารักเนี่ยเพราะว่าเค้กของเราวันนี้เนี่ยเป็นเค้กสายรุ้งนะคะ ใน1ก้อนจะมีสีหลากหลายมากมายเลย พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ยจะเป็น ตัว เค้กเนยสดนะคะ แต่ว่าหน้าตาไม่ธรรมดานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในการทำเค้กสายรุ้งของเราในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีแป้งเค้กค่ะ 150 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 60 กรัม สามารถปรับเพิ่มได้แต่ว่าไม่ควรปรับลดแล้วนะ เพราะว่าแค่นี้ก็หวานน้อยแล้วนะคะ นมค่ะใช้เป็นนมข้นจืดหรือว่านมสดรสจืดก็ได้ 80 มิลลิลิตรนะคะ ไข่ไก่เบอร์2 2 ฟอง เนยสดเราใช้เป็นเนยสดรสเค็ม เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เติมเกลือแล้ว แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืดให้เติมเกลือลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ เราใช้เนยทั้งหมด 120 กรัมนะคะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ สุดท้ายจะเป็นสีผสมอาหารต่างๆที่เรามีนะคะ คือเราจะพยายามทำสีให้ออกมาใกล้เคียงกับสายรุ้งที่สุดนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะตอกไข่แล้วก็ตีให้เหมือนกับทำไข่เจียวไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราเอาไปผสมกับตัวเนยเนี่ย ไข่กับเนยจะได้ไม่แยกชั้นกันนะคะ ตอกไข่ใส่แก้วก็ได้ เวลาเทเนี่ยจะได้เทถนัดๆ แล้วก็ตีให้เขามีลักษณะคล้ายกับไข่เจียว แต่ว่าไม่ต้องขึ้นฟูนะคะ ตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวพอเข้ากัน เราก็จะพักเอาไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะมาร่อนแป้งเค้กกับผงฟูเข้าด้วยกันนะคะ คือว่าถ้าหากว่าใครใช้เป็นเนยจืดจะต้องเติมเกลือใช่ไหม อย่างที่บอกถ้าใครเติมเกลือ เพื่อนๆก็สามารถใส่เกลือลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็ร่อนรวมกันทั้งหมด1รอบได้เลยค่ะ ใครจะร่อนไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าค่อยเอาไปร่อนเวลาที่เราจะใส่แป้งก็ได้นะคะ แต่วิธีนั้นมันจะค่อนข้าง ยุ่งยากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ มันจะดูเก้ๆกังๆไปหมดเลย มันจะดูวุ่นวาย เพราะฉะนั้นก็ร่อนให้เสร็จเรียบร้อยไว้ก่อนได้เลยนะคะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะมาชั่งตัว ภาชนะที่เราจะใช้ในการตี เค้กของเรากัน คือถ้าใครไม่ได้อยากได้ความเป๊ะขนาดนั้นจะสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยก็ได้นะ คือสามารถกะเอาเนื้อเค้กก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยอยากได้ความเป๊ะสีที่เท่ากันเป๊ะๆ เราก็เลยเอามาชั่งนะคะ พอเราชั่งตัวโถตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปได้เลย เราก็จะมาตีเนยกัน เทเนยลงไปในชามผสมเลยนะคะ เนยเนี่ยเป็นเนยเย็นนะที่เพิ่งออกจากตู้เย็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีแป๊บหนึ่งให้เขามีความคลายตัวเล็กน้อย จะได้ตีให้เข้ากันกับตัวน้ำตาลไอซิ่งได้ง่ายนะคะ ตีจนเขา มีความคลายตัวนิดนึงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป โดยเราจะทยอยใส่นะคะ แบ่งใส่ประมาณ 3-4 รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ตีไปด้วยนะ ตีไปเรื่อยๆเลย ทยอยใส่น้ำตาลแล้วก็ตีไปด้วยจนกว่าน้ำตาลจะหมดแล้วก็ตีจนกว่าเนยของเราเนี่ยจะขึ้นฟู สังเกตได้ว่า ถ้าเนยของเราขึ้นฟูนะคะ สีของเขาเนี่ยจะมีความขาวขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดูฟูดูเบาขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเนยของเราเนี่ยขึ้นฟูดีแล้วนะคะ พอเราตีจนเนยขึ้นฟูแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ที่เราตีเอาไว้ตอนแรกลงไปนะ โดยไข่เนี่ยก็ค่อยๆใส่ ค่อยๆทยอยใส่ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะตีให้เข้ากันยาก แล้วมันก็จะแยกชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆใส่แล้วก็ตีไปด้วยแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ไก่จนหมดเลยนะ พอใส่ไข่หมดเรียบร้อยตีจนเขาเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ การใส่แป้งเนี่ยเราจะแบ่งใส่เป็น 3 ครั้ง แบ่ง 3 ส่วนไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ แค่แบ่งกะเอาด้วยสายตานะ กะเอาไว้เป็น 3 ส่วน แล้วก็ใส่แป้งส่วนแรกลงไปนะคะ แล้วจากนั้นก็ตีให้แป้งกับเนยเนี่ยเขาพอเข้ากันดีนะ ไม่ต้องเข้ากันดีเป็นแบบเนื้อเนียนๆอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคะ เอาแค่พอเข้ากันแบบนี้นะคะ พอเราตีจนแป้งเข้ากันดี เราก็จะใส่นมข้นจืดลงไป โดยนมข้นจืดเนี่ยเราก็กะเอาด้วยสายตาแบ่ง 3 ครั้งเช่นกันนะคะ เราจะใส่แป้งสลับกับนมแบบนี้ไปจนหมดนะคะ จนครบ 3 ครั้ง เริ่มด้วยแป้งสุดท้ายเราก็จะจบด้วยนมนะคะ ใส่แป้งสลับนมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เนี่ยเราก็ใส่แป้งครั้งที่ 3 ลงไป คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่นมครั้งสุดท้ายลงไป โดยครั้งสุดท้ายเนี่ยของการใส่นมเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ครั้งสุดท้ายเราจะตีนานนิดนึง ให้เขาพอแบบ ดูว่ามันเข้ากันนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าพอเราใช้เครื่องตีเนี่ยตรงขอบชามผสมเนี่ยมันจะมีตัวแป้งกับเนยที่แบบมันไม่ได้โดน ตัวเครื่องเนี่ยตีไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาไม้พายนะคะ มาปาดขอบอ่าง ขอบชามผสมขอบโถตีเนี่ย ให้ตัวแป้งที่มันติดๆอยู่เนี่ยลงมาผสมกันดีกับตัวเนื้อเค้กของเรา แล้วก็คนจนมั่นใจว่าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ไม่มีอะไรนอนก้น ไม่มีอะไรเป็นเม็ดอยู่ด้านล่าง ก็พอคนจนเข้ากันดีก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะเอาเขามาแบ่งเป็น3ถ้วยแบบเป็นถ้วยๆ เป็นส่วนๆ เราทำทั้งหมด6สีนะคะ ก็แบ่งเป็น6ถ้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละที่เราบอกว่าเราต้องชั่งตัวชามผสมเอาไว้ตอนแรก เพราะว่าพอเราตีเนื้อเค้กได้ทั้งหมด แล้วก็เอาไปชั่งอีกที แล้วก็หักในส่วนของตัวโถพลาสติก หรือว่าโถแก้วที่เราตีนะคะ ออก แล้วก็เราก็จะได้น้ำหนักของตัวเนื้อเค้กนะคะ แล้วก็เอามาหาร6ก็จะได้6สีแบบนี้แบบเท่าๆกันเลยนะคะ เราก็ผสมสีไปเลย อิงจากสีของสายรุ้งอะนะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆจะผสมเป็นสีอะไรแบบไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเราก็ได้นะคะ พอเราผสมสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเขามาเทใส่พิมพ์โดยใน1สีเราจะแบ่งใส่2ครั้งนะคะ คือแบ่งเป็น2ส่วน ใส่ส่วนแรกลงไป เราก็จะเริ่มจากใส่สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีส้ม สีแดงลงไปนะคะ ก็เราจะใส่แบบตามในคลิปเลยนะ คือใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทับทับทับกันเป็นชั้นๆเองนะคะ ถ้าเราใส่แล้วรู้สึกว่ามันสูงเกินไปเราก็สามารถเคาะพิมพ์ให้ตัวเนื้อเค้กเนี่ยมัน แบนๆหน่อยก็ได้นะ แบบใส่ไปเคาะไปก็ได้นะคะ มันจะได้สม่ำเสมอไม่ไหลออกเหมือนของเรานะ พอเราใส่รอบแรกเสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนที่2ลงไปเลยที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้นะ ใส่ทับๆกันเหมือนเดิมได้เลยจนกว่าจะหมดแบบนี้นะคะ พอหมดแล้วเราก็เคาะพิมพ์ให้ตัวหน้าเค้กเนี่ยมันเรียบเสมอกันนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปอบเลยก็ได้ หรือว่าจะมาทำลวดทำลายแบบนี้แบบเราก็ได้นะ คือตอนแรกอะเราคิดว่า อยากให้มันมีความผสมผสานกันนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบดูเป็น เรนโบว์อะดูเป็นเลอะๆเทอะๆอะที่เป็นสีที่แบบค่อนข้างจะเข้ากันนิดนึง เราก็เลยเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาเขี่ยๆเขานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เคาะพิมพ์อีกทีนึง แล้วเราก็นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา อันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์เราใช้เวลาอบ 45 นาทีนะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วย อยู่ที่การกระจายความร้อน อยู่ที่ว่าเตาอบของเพื่อนๆร้อนมากร้อนน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะ พออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จริงๆแล้วเราควรจะเอาไปแช่เย็นข้ามคืนไว้เลยนะ ตัวบัตเตอร์เค้กเนี่ยกินแบบข้ามคืนอร่อยที่สุดนะคะ แบบแช่เย็นแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราอยากจะตัดให้เพื่อนๆดูสีด้านในก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ อันนี้เราก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็ให้ดูสีด้านในว่ามันจะเป็นมีความเป็นสายรุ้งแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะด้านในสีของเขาน่ารักมากๆเลยนะต้องบอกนิดนึงว่าตอนผสมสีเนี่ยอย่าผสมให้มันเข้มมาก เพราะว่าพอเราเอามาอบเนี่ยสีของเขาจะเข้มขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวของเราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ